มาทวงเงินจ้า
พี่นุก เดี๋ยวพี่นุกก็รู้ว่าอีป้าเป็นยังไงคุณหนูจะให้อีป้าไปเก็บตังค์กับพี่นุกแล้วมาดูว่าอีป้ามันจะหวังผลหรือเปล่า
ลาลาลา
โอเคไหมคะ
ลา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 
ถ้าอีป้าถ้ามันไปตามพี่นุกพี่นุกจะให้พี่นุกสิบล้าน
ไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหน ที่มีความยิ่งใหญ่และเหนือคำพูดใดๆที่ฉันมี คำที่เก็บไว้ให้เธอและฉันมั่นใจในคำคำนี้ คือคำว่ารัก อยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหน
ลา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 
แล้วมาเก็บค่าเช่า
มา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 ออกมาเต้นกันลาลาลาสวัสดี
ใครร้องเพลง สวัสดี เอากองไว้ตรงนั้นล่ะ ฉันมาเก็บค่าเช่า
ค่าเช่ากี่บาทคะ
สองร้อย ไม่มีก็ออกไปจากแผงฉัน
ลาลาลา
ป้าคะ
นี่จ้ะสองร้อย
เอามา อืม
กูจะบอกว่าไฟไหม้ตลาดหรือเปล่าในเบอร์นี้นะ
มีผักขายไหมที่นี่
มีค่ะผักกวางตุ้งผัก
ไฟไหม้ตลาดบอกไอปอน
เสนียดจันไรก็มีนะคะ
อะไรคือผักเสนียดจันไร
มันคือผักที่ดีที่สุดนะคะใครกินแล้วจะเป็นเสนียดทันที
โทรหาป้าก่อนกิ๊ก
มีคนโทรมาใครโทรมา
เดี๋ยวโทรมา
กิ๊กกิ้ง
ลาลาลา
โอ้รับสายนะเธอนี่
ลา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไฟไหม้ตลาดดิน่ะ
เธอทำไมมันควันอ่ะ
ลาลาลา
โอ๊ย
ลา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 
ฉันเบื่อแผงนี่มากเออเสื้อตัวนี้ราคากี่บาท
อุดยุ่นค่ะข้าเจ้าอุด
สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ไม่ซื้อ
ไม่ค่ะเราเล่นตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวขายไหมนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่
ก๋วยเตี๋ยววันนี้หยุดจ้า
ไออาร์รอคอยเกินไป
อ้าวทำไมทำไมหยุดหมดมือหมดเวร
ขี้เกียจร้องเพลงอยู่
ไปไปแผงอื่นกันต่อเร็วๆนางหอม
เพลงนี้ก็มีนะจ๊ะ ทำไม ลิงแค่ลิงทำไม ทำไมคุณป้าคุณไอเธอแบบนี้นะคะด่าแรงมากเลยลาลาลา
ถ้าเธอไม่อยากได้สิบล้านเธอไม่ต้องเอา
ลาลาลา
เขาด่าเธอว่ายังไงนะ
เดี๋ยวอะอีเวน
ว้าวฉันจะหักเงินเดือนอีป้าก็มาระเบิดเป็นของ ยิสโนหน้ามากเลยไม่จ่ายหนี้ให้ฉันไหม
จ่ายค่ะเอ้ยไม่จ่ายค่ะไม่จ่าย
ว้าว งั้นเธอไปแอบอยู่ตรงนั้น เธอแอบนะ รอดูว่าอีป้ามันจะมาไหม
ก็ลาลาลา
ไม่ได้ยินนะ
ไอซ์ทำไมน้ำถึงให้ชีวิต
ถ้ามันไม่ถ้าเธอไม่กินน้ำเธอจะอยู่ยังไงหมูก็ตายสิคะเออข้าวติดคอพอดี
ผิดน้ำท่วมวัดเพราะเจ้าอาวาสให้
มาแล้ว นี่ก็ไม่จ่ายให้ฉันจ่ายให้เนาะ เลยพูดกับใคร
พูดกับ พูดกับคนที่มาอาศัยอยู่กับพ่อแม่
ตกต่ำไร้สกุลดิน
ไม่ดูตัวเองเนาะ
ดูตัวเองแล้วถึงว่าคนอื่น
อุ้ยป้ามันเกินไปแล้วนะป้าจะเอาไม่มรดกส่วน
เอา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 
ก็ถือว่าทำดีเถอะนะ
ป้าทำทีแล้วนะเนี่ย
ทำเพื่ออะไรป้า นุกเขาด่าหนูว่ายังไง
เวน
ป้าด่าหนูอย่างนี้ได้ยังไง
ฉันด่าเธอไหม
ป้าด่าอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้เพิ่งเห็นอยู่ในเฟซ แม่หนูเลิกกับแฟนแล้วนะ อุ้ยลูกลูกอย่าคิดสั้นนะแม่หนูขึ้นอยู่กับหัวแล้ว ลูกเวน
ทำไมทำแบบ
มันแต่งเรื่องขึ้นเองอย่าไปเชื่อมัน
ถ้าเธอพูดไม่จริงเธอตัดออกจากบทกลเลยนะ
อะไรคือบทกล บทตลก
คุณปอนค่ะคุณปอนคุณปอน ก็เล่นดีไปแล้ว
ฉันว่าแล้วอีป้ามันต้องมาหวังผลกับฉันแน่นอน ฉันละเกียดอีป้าจริงๆหน้าด้านมากเลยอ่ะ
อยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหน ที่มีความยิ่งใหญ่และเหนือคำพูดใดๆที่ฉันมี คำที่เก็บไว้ให้เธอและฉันมั่นใจในคำคำนี้ คือคำว่ารัก